เต็มเต็มตา ภาพลิซ่า BLACKPINK frederik ออกเดทกันที่ปารีส งานนี้ทำเอาคนเห็นใจฟู น่ารักกันทั้งคู่ แม้ว่าความสัมพันธ์ของน้องลิซ่า BLACKPINK และ frederik อาร์โนทายาทมหาเศรษฐีแห่งอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช และ ซี อี โอ ของ แท็ก ฮอยเออร์ จะไม่เคยได้รับการยืนยันใดๆจากทั้งคู่ แต่บ่อยครั้งที่เรามักจะเห็นภาพของน้องลิซ่าและ frederik ไปออกเดทกันตามที่ต่างๆ ทั้งที่ frederik ไปชมคอนเสิร์ตให้กำลังใจลิซ่า ไปเชียร์บอล หรือกระทั่งออกงานแล้วนั่งข้างๆกัน ล่าสุดก็มีเจ้าของ TikTok Account หนึ่งได้เผยภาพของลิซ่า BLACKPINK และ frederik อาร์โนขณะที่ทั้งสองคนไปออกเดทกันที่มิวซี่โรแดง ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมงานของออกุสต์โรแดง ประติมากรและจิตรกรชาวฝรั่งเศส ซึ่งเจ้าของ Account ได้เล่าว่า ด้านหลังพิพิธภัณฑ์ เธอก็หันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถ่ายรูปไอศครีมอยู่ และเมื่อผู้หญิงคนนั้นหันหลังกลับมา เธอก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นเหมือนลิซ่า BLACKPINK มาก จนกระทั่งได้เห็นผู้ชายอีกคนที่นั่งใกล้ๆ ที่น่าคุ้นๆเหมือนกัน จนเจ้าของ Account รายนี้รู้ว่านี่คือลิซ่า BLACKPINK และ frederik อาร์โนซึ่งทั้งคู่วางตัวได้ชิลสุดๆในยุโรป เพราะไม่มีใครเข้าไปรบกวนทั้งคู่เลยค่ะ ซึ่งหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล แฟนๆ ของทั้งน้องลิซ่าและ frederik อาร์โนต่างก็ใจฟู ในความสวีทหวานและน่ารักของทั้งคู่ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ